พยัคฆราชซอน เล็บ ภาคสองเล่มที่สองตอนระดมไพร่ พล สนามฝึกซ้อมฝีมือของไคหยวนปรากฏธงทิวแน่นขนาดบนแท่นตรวจแถวทหารปักธงใหญ่เขียนตัวหนังสือคำหยางที่หน้าแท่นตรวจแถวทหารธงประจำฐานที่มั่นและแม่ทัพต่างๆโบกพัดพลิ้วดูไปเป็นที่น่าเกรงขามสายตายามกวาดมองเห็นแต่ไพร่พลจูงม้ายืนสงบนิ่งจนดำทะมึนเป็นแผ่นผืนรอฟังคำสั่งจากเสี่ยสินที่ยืนอยู่แถวหน้าสุดเป็นทัพม้าที่เสี่ยสินคัดสรรจากฐานที่มั่นต่างๆก็เป็นขบวนทัพม้าอันกล้าแกร่งผู้ที่มีอำนาจเรียกระดมทัพม้าของฐานที่มั่นต่างๆมารวมกันคงมีแต่เสี่ยสินคนเดียวแม้แต่เซินยงที่เป็นผู้บัญชาการแดนเหลียวตงก็ทำไม่ได้ตามแผนของเสี่ยสินหน่วยสอดแนมสืบทราบที่ตั้งของชนเผ่าตาต้าที่โจมตีฐานที่มั่นซันว่านเว่ยจนแน่ชัด ดังนั้นมันคิดลบชื่อชนเผ่าตาต้านี้ออกจากทุ่งหญ้า ประกาศศักดาในคราเดียว เพราะเหตุนี้ต้องใช้ทัพม้าที่มีความคล่องตัวสูง ไม่เช่นนั้นชนเผ่าตาต้าสามารถเก็บกระโจมหลบหนีสำหรับกับทัพหมิงต้องตกอยู่ในฐานะถูกกระทำเสี่ยสินไม่ได้ทุ่มกำลังพลห้าหมื่นเข้าร่วมการศึกจนหมดสิ้นเพียงจัดสรรกำลังสองหมื่น ส่วนใหญ่ประกอบด้วยพลเดินเท้าใช้ทวนยาวทหารราบถือดาบโล่พลทหารปืนไฟกับพลทหารปืนใหญ่ด้านกำลังหลักยังคงใช้กองกำลังแดนเหลียวตงส่วนกำลังที่เสี่ยสินส่งออกไปมาจากค่ายเสินจี กลไกวิเศษ นับเป็นครั้งแรกที่กำลังพลของค่ายเสินจีเข้าสู่สนามรบจริงภายใต้การประสานและคุ้มกันของทัพม้าและทหารราบ หากหน่วยอาวุธของค่ายเสินจีสามารถสะกดขบวนม้าของชนเผ่าตาต้าที่เคลื่อนไหวดุจสายลมเอาไว้ก็ไม่มีกองกำลังใดส่งผลคุกคามต่อพวกมันอีกนี่เป็นเครื่องพิสูจน์ว่าพระดำริของยงเล่อฮ่องเต้ที่ให้ความสำคัญกับการค้นคว้าอาวุธเพลิง และเพิ่มจำนวนอาวุธเพลิงในกองทัพเป็นพระดำริที่ถูกต้องในสังคมกสิกรรมความสามารถในการขี่ม้ายิงธนูของทั้งหมด ตกเป็นของนักรบชนเผ่าเลี้ยงสัตว์เร่ร่อน ชนเผ่าเลี้ยงสัตว์เร่ร่อนใช้ชีวิตบนหลังม้าตั้งแต่เล็ก ยามปกติขี่ม้ายิงธนูดุจเดียวกับพวกเราใช้ตะเกียบ เมื่อท่านวางจอบเสียมขึ้นมา เพียงรับการฝึกไม่กี่ปีไหนเลยขี่ม้ายิงธนูเหนือกว่าข้าศึกได้ในขั้นตอนปัจจุบันทัพม้ามิอาจไม่พัฒนาให้ก้าวหน้าแต่พวกเรามิใช่เห็นว่าฝีมือขี่ม้ายิงธนูสู้ศัตรูไม่ได้ ก็ละทิ้งการกสิกรรม หันไปเลี้ยงวัวเลี้ยงแพะแทน อารยธรรมเกษตร ยังสูงส่งกว่าอารยธรรมเลี้ยงสัตว์เร่ร่อนอีกขั้นหนึ่ง ชีวิตที่มั่งคั่งกับสภาพสังคมที่สมบูรณ์จะเร่งรัดให้เกิดอารยธรรมมากกว่านี้ ที่พวกเราพึงกระทำคือพัฒนาจุดเด่นของตัวเองมิใช่ลอกเลียนจุดเด่นของข้าศึกส่วนการพัฒนาอาวุธเพลิงต้องใช้เวลาอย่างยาวนาน โลกตะวันตกที่ผ่านขั้นตอนนี้ได้ เนื่องเพราะพวกมันไม่มีชนเผ่าเลี้ยงสัตว์เร่ร่อนที่กล้าแข็งส่วนต้าหมิงหาเป็นเช่นนี้ไม่แต่ต้าหมิงก็ไม่ใช่เพราะเหตุผลข้อนี้จนยุติการพัฒนาของอาวุธเพลิงเพียงใช้ทัพม้าสยบทัพม้าหากแม้นเป็นเช่นนั้นการคุกคามจากชนเผ่าเร่ร่อนแม้ไม่คงอยู่แต่เมื่อชาวต่างชาติแล่นเรือรบบรรทุกปืนไฟกับปืนใหญ่ปรากฏขึ้นที่เบื้องหน้าพวกเราจะรับมืออย่างไร เมื่อถึงยุคสมัยนั้น ทัพม้าที่เคยพิชิตโดยไร้ผู้ต่อต้านถูกอาวุธเพลิงบดขยี้ทำลายสิ้น ดังนั้นสมควรเร่งพัฒนาอาวุธเพลิงจึงถูกต้อง เซินยงถูกสำเร็จโทษต่อหน้าผู้คนแล้ว เนื่องเพราะมัน เป็นผู้บัญชาการทหารระดับสูงของแดนเหลียวตง เสี่ยสินไม่ได้ตัดศีรษะมันเสียประจานแต่ตัดศีรษะมันต่อหน้าผู้คน ก็สร้างความครั่นคร้ามแก่แม่ทัพทั้งหลายก่อนหน้านี้เสี่ยสินทำความเข้าใจกับความสัมพันธ์ที่ห่างระหว่างเซินยงกับแม่ทัพทั้งหลายดังนั้นใช้เป็นเครื่องมือประกอบการพิจารณาว่าสมควรให้ผู้ใดอยู่หน้าผู้ใดอยู่หลังผู้ใดเป็นกำลังหลักผู้ใดเป็นกำลังรองเพียงแต่พอเผชิญข้าศึก จะกำหนดยุทธการสู้รบอย่างไรถือเป็นเรื่องของแม่ทัพทั้งหลายเสี่ยสินไม่คิดก้าวก่ายแม่ทัพทั้งหลายก็จัดสรรกำลังกันเองวางยุทธวิธีเป็นมั่นเหมาะเสี่ยสินพอออกคำสั่งทัพใหญ่จะเคลื่อนออกจากที่ตั้งแววเสียงเป่าหลอดเขาดังยาวนานชุดเกราะกระทบกันดังเกลียวกราวธงทิวโบกสะบัดพลัดพลิ้วทัพม้าสามหมื่นเคลื่อนออกจากสนามฝึกซ้อมฝีมือดุจระลอกคลื่นหนุนเนื่อง พลประจำรถกับทหารราบเคลื่อนตามติดบังเกิดเสียงดังสั่นสะเทือนเลือนลั่นรถมังกรไฟปืนใหญ่ขนาดเท่าปากชามปืนไฟยังมีทวนยาวที่แน่นขนาด ดาบใหญ่ที่สะท้อนประกายเย็นเยียบแผ่ซ่านกลิ่นอายฆ่าฟันออกมาตามมาตรการที่เสี่ยสินวางเอาไว้เตรียมทุ่มกำลังทัพม้าที่เหนือกว่าจู่โจมทำลายชนเผ่าตาต้าด้วยอานุภาพดุจอสนีบาตฟาดทลายต่อจากนั้นต่อจากนั้นให้พลประจำรถกับทหารราบกวาดสมรภูมิสู้รบสุดท้ายยังคงใช้ทัพม้ารับหน้าที่จู่โจมและสะกดชนเผ่าโดยรอบที่อาจรุดมาช่วยเหลือชาวตาต้าทำการคุ้มกันทัพใหญ่กลับคืนที่ต่างกับคำสั่งในการทำสงครามที่ผ่านมาคือเสี่ยสินยอมรับการยอมจำนน แต่ว่ายอมจำนนหรือไม่ยอมจำนนต้องกวาดต้อนเฉลยทั้งหมดกลับไป พร้อมกับขนย้ายเงินทองเสบียงประชากรและสัตว์เลี้ยงของชนเผ่าตาต้านี้กลับไปให้หมดสิ้นหากขนถ่ายไม่ไหวก็จะเผาทำลายทิ้งเผาทำลายไม่ได้ก็ทุบทำลายทิ้งสรุปแล้วต้องยึดชนเผ่าที่ถูกปราบพิชิตมาทั้งหมดผู้ใดต่อสู้ขัดขืนให้ประหารฆ่าสิ้น ตอนแรกสำเร็จโทษเซินยงทั้งมีคำสั่งถึงชายแดนทุกแห่งให้เพิ่มการป้องกันตามด้วยคำสั่งที่เฉียบขาดเช่นนี้ในสายตาของกองกำลังแดนเหลียวตงต่างยึดถือเสี่ยสินเป็นปีศาจร้ายตนหนึ่ง ข่าวเสี่ยสินเคลื่อนกำลังสถานทั่วเมืองไคหยวน ต่อจากนั้นกระจายทั่วแดนเหลียวตง ทุกผู้คนต่างจับตาดูผลงานทำศึกครั้งนี้อย่างใกล้ชิด ผู้กำกับการแสดงใหญ่เช่นเสี่ยสินกลับไม่ให้ความสำคัญกับการศึกครั้งนี้เท่าใด ในสายตาของมันสงครามเพียงเป็นวิธีการ มิใช่เป้าหมายสองวันให้หลังมันก็นัดหมายเศร้าอุ้ยซื่อ ชูปิงปี้กับติงตูซือ ไปชมเมืองฮาตา เสี่ยสินความจริงคิดสวมชุดลำลองเดินทางไป แต่ว่าเมืองฮาตาอยู่นอกด่านกวางซุ่นรอบบริเวณไม่มีแนวป้องกันอันใดตอนนี้มันแม้แต่เมืองไคหยวนยังปรากฏร่องรอยของหน่วยสอดแนมของชาวตาต้าขึ้น เศร้าอุ้ยซื่อและพวกไหนเลยปล่อยให้เสี่ยสินไปเพียงลำพังได้เสี่ยสินอับจนปัญญาได้แต่จัดกำลังไพร่พล ห้าพันหกร้อย คนคุ้มกันพวกมันยกออกจากด่านกวางซุ่นอย่างเอิกกระเริก ในเขตปกครองของไคหยวนมีห้าเมืองกับอีกยี่สิบเอ็ดป้อม เมืองทั้งห้าได้แก่เมืองไคหยวนจงจุ้ยเทียลิง ฟ่านเหอและอี้ลู่ ส่วนยี่สิบเอ็ดป้อมมีป้อมจิ้งอันฉาเหอ สงซานเว่ยเอียน เจิ้นเปย ชิงหยาง เจินอี้กู่เฉิง ชิ่งหวินติ้งเอียนเป็นต้น ถือเป็นถิ่นที่อยู่ของทหารและพลเรือนส่วนรอบนอก มีหกด่านโอบล้อมชาวบ้านที่ใช้ชีวิตอยู่ในพื้นที่ ด่านทั้งหกประกอบด้วยด่านกวางซุ่นเจิ้นเปยซินอัน ชิงเหอซันเต้าและหนิวหยาง ในจำนวนนี้ป้อมจิ้งอันอยู่ทางเหลียวเป่ย เป็นเมืองสำคัญของตะวันออกเฉียงเหนือจนถึงทิศเหนือทั้งหมด ส่วนด่านกวางซุ่นเป็นด่านสำคัญทางตะวันออกเมืองฮาตาตั้งอยู่นอกด่านกวางซุ่น เส้นทางคมนาคมสำคัญของต้าหมิงหลายสายตัดผ่านเมืองไคหยวนไปยังที่ต่างๆเช่นตะวันตกไปถึงทุ่งหญ้าเคอเออซินของมองโกทิศเหนือถึงแม่น้ำเฮยหลงเจียงมณฑลจีหลินทิศตะวันออกถึงภูเขาฉางไปซานกับแคว้นโชซอนโดยพื้นฐานแล้วชาวบ้านพื้นที่ไคหยวนใช้ชีวิตอยู่ในเมืองและละแวกใกล้เคียงจะได้เข้าใจว่าห้าเมืองยี่สิบเอ็ดป้อมมีผู้คนมากมายสำหรับที่นี้พันหลังคาเรือนถือเป็นหนึ่งเมือง ร้อยหลังคาเรือนถือเป็นหนึ่งป้อมมีหนำซ้ำส่วนใหญ่เป็นกองทหารชาวบ้านยังมีจำนวนน้อยกว่ากองทหารอีกพอออกจากด่านกวางซุ่นตลอดรายทางเห็นซากปรักหักพังคาดว่าก่อนหน้านี้คล้ายปลูกสร้างหมู่บ้านอยู่สายลมพอพัดผ่านระหว่างซากปรักหักพังมีเศษเถ้าถ่านโชยออกมาเสี่ยสินยกมือปิดจมูกปากเล็กน้อยกล่าวขึ้นว่าที่นี้มีผู้อื่นอาศัยหรือเช่นไหนมีเศษเถ้าถ่านที่ผ่านการเผาไหม้ชูปิงปี้กล่าวว่า เรียนใต้เท้าจงตูนี่เป็นเถ้าถ่านที่เกิดจากการเผาช่วงฤดูใบไม้ร่วงถึงฤดูหนาวปีก่อนตอนนี้ต้นหญ้าแมกไม้เริ่มงอกเงยกลบซากเถ้าถ่านไว้บางครั้งจะเกิดเถ้าหญ้าโชยมาตามลมหลังจากผ่านช่วงนี้ไปจะดีขึ้นเซาอี้ซื่อกล่าวด้วยความยินดีว่าที่ป้องกันการรุกรานของชนเผ่าตาต้าพอฤดูใบไม้ร่วงถึงฤดูหนาวจะยกกำลังออกนอกด่านไปเผาป่า มิให้ชาวตาต้ามาเลี้ยงสัตว์ที่ชายแดนเรา ช่วยลดปัญหามากมายนี่เป็นวิธีการที่ทางท้องถิ่นคลุ่นคิดขึ้น ผู้น้อยเตรียมคิดเสนอวิธีการนี้ต่อราชสำนักให้ราชสำนักถือเป็นประเพณีปฏิบัติไม่ทราบแต่เท้าจงตูคิดเห็นอย่างไรเสี่ยสินคลุ่นคิดขึ้น ที่แท้พอถึงฤดูใบไม้ผลิถึงฤดูหนาวทหารชายแดนกระทำการเผาป่าเริ่มตั้งแต่ยุคสมัยนี้ แต่ตอนนี้ยังไม่ถูกกำหนดให้เป็นประเพณีปฏิบัติ เสี่ยสินเคยอ่านนวนิยายย้อนเวลาหลายเล่ม ในจำนวนนี้เขียนถึงชายแดนราชวงศ์หมิง จะเอ่ยถึงเรื่องนี้เสี่ยสินเองเห็นว่านี่เป็นวิธีสกัดยับยั้งชาวตาต้าอย่างได้ผล ขณะจะเห็นพ้องด้วย ฉูปิงปี้ที่ด้านข้างกลับกล่าวขึ้นว่าเซาวี่ซื่อ นี่ถือเป็นความคิดอ่านของนักศึกษา ในความเห็นของเรา วิธีนี้เฉกเช่นดื่มยาพิษแก้กระหาย มีผลเสียมากมายกว่าผลดี เสี่ยสินพอฟังจึงปิดปากลงเงี่ยหูฟังดูว่าชูปิงปี้จะกล่าวว่าอย่างไรเศร้าวี่ซื่อกล่าวอย่างไม่ยินยอมพร้อมใจว่าชูปิงปี้ชะไหนกล่าวเช่นนี้ชูปิงปี้กล่าวว่าเมื่อตอนต้าหมิงเราแรกตั้งประเทศปรากฏชาวมองโกกับนีเจินหลายชนเผ่ายอมอ่อนน้อมต่อราชสำนักเรา ตอนนั้นไทจู่ฮ่องเต้ทรงดำริว่าหากคิดปกครองชนชาติหูให้คล้อยตามลักษณะนิสัยชนชาติหูอาศัยในพื้นที่เหน็บหนาวกันดารหากอพยพเข้ามายังสถานที่ร้อนอบอ้าวจะขัดกับนิสัยใจคอจนก่อความวุ่นวายมิสู้เลือกแหล่งน้ำต้นหญ้าให้เลี้ยงสัตว์เมื่อตอบสนองความต้องการพวกมันย่อมอยู่อย่างสงบสุขแต่หลังจากนั้นส่งชนชาติหูไปยังท้องทุ่งปรากฏว่ามีคนไปแล้วย้อนกลับมามีหนำซ้ำผู้ที่ยอมอ่อนน้อมกับผู้ที่ไม่ยอมอ่อนน้อมอยู่ปะปนกันยากแก่การควบคุมไทจูฮ่องเต้จึงปรับเปลี่ยนให้ชาวต่างชาติที่นอกด่านอพยพเข้ามายังพื้นที่ด้านใน แต่ว่าทางหนึ่งเป็นชาวมองโกถอยร่นไปทางเหนือทางหนึ่งให้ชาวบ้านชายแดนอพยพเข้าด้านในแดนเหลียวตงจึงกลายเป็นท้องทุ่งรกร้างปราศจากร่องรอยผู้คนพอถึงตอนท้ายแดนเหลียวตงไม่มีผู้คนให้ปกครองผ่านยุบหน่วยงานปกครองส่วนท้องถิ่นจัดตั้งเป็นฐานที่มั่นแทนเป็นเหตุให้แดนเหลียวตงแร้นแค้นกว่าเดิมสุดท้ายไทจูฮ่องเต้พบว่าวิธีนี้แม้สามารถแบ่งแยกศัตรูฝ่ายตนแต่หากมองในระยะยาวมีผลเสียมากมายดังนั้นในปีที่ยี่สิบหกราชการหงอูไทจูฮ่องเต้มีราชโองการให้อพยพชาวบ้านจากมณฑลซานซีและอื่นๆมาเสริมฐานที่มั่นเสวียนฟูจัวโย่เว่ยกับฐานที่มั่นว่านเฉวียนโย่เว่ย และฐานที่มั่นไหวอันเว่ย ให้พวกมันครอบครองที่นาจัดตั้งตลาดบุกเบิกท้องทุ่งรกร้างน่าเสียดายหลังจากที่ไทจูฮ่องเต้เสด็จสวรรคตนโยบายนี้ไม่ได้สานต่อไปกล่าวพลางทอดถอนใจชี้มือไปยังท้องทุ่งรกร้างกล่าวกับเสี่ยสินว่าไต่เท้าจงตูโปรดดู เพื่อยับยั้งชาวตาต้าราชวงศ์เราสั่งห้ามทหารและพลเรือน ออกไปทำไร่ไถนานอกเขตชายแดน เป็นเหตุให้พื้นที่จำนวนมาก ถูกทิ้งร้าง พอถึงฤดูใบไม้ร่วงกับฤดูหนาว ยังออกนอกด่านไปเผาป่า แต่ต่อให้จัดทัพม้าไปอย่างมาก ก็เผาพื้นที่หนึ่งถึงสองร้อยลี้ เมื่อใด จึงเกิดผล ในการยับยั้งข้าศึก สุดท้ายยิ่งเผาทำลายพื้นที่ยิ่งรกร้าง ไม่เพียงยับยั้งศัตรูไม่ได้ ตัวเองทางด้านนี้ยังเปล่าเปลี่ยวรกร้างกว่าเดิมมันเงียบงันไปชั่วขณะจึงกล่าวอีกว่า ต้นปีรัชกาลหงอู เราเดินทางมาเฝ้ารักษาแดนเหลียวตง ค่อยไต่เต้าขึ้นเป็นทหารยศปิงปี้ประจำหน่วยไขหยวนปิงปี้หลายสิบปีนี้เราล้วนใช้ชีวิตที่แดนเหลียวตง จำได้ว่าตอนแรกที่ออกนอกด่าน ที่นี้มีที่นาติดต่อกันเชื่อมกับทุ่งหญ้าเลี้ยงสัตว์ แต่ชาวมองโกถอยร่นขึ้นเหนือ ชาวหมิงอพยพลงใต้ผู้คนที่รั้งอยู่ความจริงมีน้อยอยู่แล้ว ยังสั่งห้ามมิให้พวกมันทำนาเลี้ยงสัตว์ที่ชายแดน พอถึงฤดูใบไม้ร่วงถึงฤดูหนาวยังทำการเผาป่าพื้นดินอันอุดมสมบูรณ์กลายเป็นรกร้างถึงเพียงนี้ถึงแม้ไม่สามารถหล่อเลี้ยงศัตรูแต่ก็ไม่สามารถเลี้ยงดูทัพหมิงเราหากมองในระยะยาวถือเป็นนโยบายที่ผิดพลาดยังมีเมื่อเป็นเช่นนี้ ขณะที่ทัพหมิงเรา ออกนอกด่านก็ขาดคนนำทางที่ชำนาญทั้งไม่มีชาวบ้านให้การช่วยเหลือส่วนชนชาติหูไม่ก่อกำแพงสร้างเมืองอาศัยอยู่บนที่โล่งต่อให้เดินทัพพันลี้ทุ่มกำลังออกไปมากมายก็ยากทำลายฐานรากของมันอีกประการหากทัพใหญ่เดินทัพทางไกลด้านเสบียงล้วนพึ่งพาชาวบ้านในด่านจัดส่งให้ทั้งสิ้นเปลืองเงินทองมากมายด้วยความมั่งคั่งของราชสำนักยังยากแบกรับได้เสี่ยสินรับฟังจนลอบผงกศีรษะเมื่อพิจารณาทฤษฎีของฉู่ปิงปี้โดยละเอียดไม่ถึงกับไม่มีเหตุผลเมื่อทำศึกสงครามต่อให้สังหารข้าศึก หนึ่งพัน ตนเองก็ต้องสูญเสีย แปดร้อย ในส่วนของแดนเหลียวตงการสั่งอพยพราษฎรพร้อมกับเสบียงทรัพย์สินทั้งหมดความจริงเข้าใจว่าจะเสริมแนวป้องกันมิให้ข้าศึกครอบครองเสบียงทรัพย์สินสุดท้ายรังแต่ช่วยให้ศัตรูกล้าแข็งส่วนตนเองอ่อนแอลงตอนนี้ชาวมองโกถูกขับไล่กลับสู่ทุ่งหญ้าไม่มีสิ่งของเครื่องใช้ประจำวันทั้งไม่มีแหล่งที่มาในการสร้างผลผลิตบวกกับตั้งประจันกับราชวงศ์หมิงไม่สามารถประกอบการค้าขายแลกเปลี่ยนตามปกติทำให้พวกมันยิ่งมายิ่งแร้นแค้นต้นทุนในการทำสงครามต่ำกว่าต้าหมิงเพื่อตอบสนองความต้องการของวัตถุสิ่งของการปล้นสะดมชิงทรัพย์กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตพวกมันหากบอกว่าทัพมองโกเมื่อการก่อน ยังมีขีดความสามารถและจุดมุ่งหมายตีชิงแผ่นดินจงหยวนกลับคืนตอนนี้การรุกรานของพวกมันส่วนใหญ่เป็นพฤติการของชนเผ่าเพียงเพื่อการดำรงชีพสืบไปแน่นอนสภาพเช่นนี้จะเปลี่ยนไปตามกาลเวลาเมื่อสงครามกลายเป็นเรื่องปกติภายในต้าหมิงก็จะเกิดปัญหาอย่างนั้นการปล้นชิงอาจกลายเป็นการรุกรานกลายเป็นการแย่งชิงอำนาจแต่ว่าหากแดนเหลียวตงเปลี่ยนเป็นมั่งคั่งการค้าที่ชายแดนเกิดการพัฒนาสภาพเช่นนี้อาจเปลี่ยนไปพวกเราไม่ปฏิเสธว่ามีคนกระหายทำสงครามแต่การดำเนินการที่ผิดพลาดรังแต่เพิ่มศัตรูแก่ตนเองโดยไม่จำเป็นนี่เป็นเพียงด้านภายนอกภายในแดนเหลียวตงก็เช่นกันตอนต้นราชวงศ์หมิงแดนเหลียวตงยังอยู่ในมือชาวหมิงในผู้อยู่อาศัยมีชาวนีเจินกับมองโกไม่ถึงเศษหนึ่งส่วนสี่ถือเป็นชนกลุ่มน้อยชาวฮั่นมีจำนวนมากกว่า ต่อมาต้าหมิงยังแผ่อิทธิพลขึ้นเหนือจัดตั้งสำนักบัญชาการนูเออการขึ้น แต่ว่าอย่างไรก็ตาม พื้นที่อันกว้างใหญ่ไพศาลนี้ยังอยู่ในมือของต้าหมิง หลังจากผ่านการพัฒนาสองร้อยกว่าปี ชาวฮั่นซึ่งเคยมีประชากรมากที่สุดค่อยๆสาบสูญไป สุดท้ายชาวนีเจินกลับกลายเป็นเจ้าของพื้นที่นั่นเป็นเพราะเหตุใด เนื่องเพราะที่นี้นอกจากทหารประจำการแล้ว มีครอบครัวชาวฮั่นไม่มากนัก สุดท้ายชาวฮั่นไม่อาจลงหลักปักฐานอยู่ที่นี้ ไม่เช่นนั้นหลังจากพัฒนาสองร้อยกว่าปีชาวฮั่นสมควรหลอมกลืนชนเผ่าอื่นเข้าไปไหนเลยปล่อยให้สถานการณ์กลายเป็นเลวร้ายสุดแก้ไขได้ถึงแม้ว่าราชสำนักให้ความสำคัญกับแนวป้องกันทางเหนือแต่หากไม่แก้ไขปัญหาพื้นฐานก็ไม่อาจขจัดเพศภัยชายแดนได้สักวันหนึ่งปัญหาชายแดนจะกลายเป็นเพศภัยร้ายแรงเสี่ยสินนึกถึงตอนนี้ยิ่งตั้งใจเดินทางไปยังเมืองฮาตากว่าเดิม